เอาละครับกลับมาสู่ตอนที่ 2 นะหลังที่เราได้ติดตั้งนะครับ Quantifier Pro เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวทดลอง 30 วันนะฟรีนะ หรือไปซื้อตัวจริงมาใช้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับนะก็คนไทยก็ขายเยอะนะครับลดราคาด้วยนะ โอเคนะครับ ก็เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ ว่ามันใช้งานยังไงผมบอกเลยว่าชีวิตดีๆแน่นอนนะครับ เอาละก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าใจกันว่า SketchUp เนี่ยก็คือโมเดล 3 มิติถูกไหมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ และมันมีหลักการแบบนี้ครับ เมื่อเราต้องการคิดวัสดุแล้วคิดราคาด้วยสำคัญนะครับสำคัญตรงที่ว่าเราจะต้องทำงานให้มี productivity สูงสุด ถ้าเราเขียนโมเดลแล้ว คนอื่นไม่ได้ประโยชน์ อันนั้นนะครับคือเราจะไม่มีคุณค่าเท่าไหร่ถูกไหมนั้นเวลาใครจะจ้างเราอะไรคู่แข่งเราอย่างเงี้ยเขาทำได้เหนือกว่าเราอย่างเช่น คนนึงทำโมเดลสามมิติมา แล้วไม่มีอะไรเลย render อย่างเดียวจบนะ อีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยทำผมทำให้นะ ผมมี render ได้ด้วยสวยด้วย และยังไปต่อยอดถอดวัสดุได้ด้วย ถามว่าลูกค้าจะจ้างใครครับ หรือผู้รับเหมาจ้างใคร หรือว่า consult หรือ owner ต่างๆ หรือวิศวกรหรือใครก็ได้จะจ้างใครครับ ก็ต้องจ้างคนที่มีความสามารถแบบใหม่ถูกไหมที่สามารถที่จะทำอะไรได้ให้คนอื่นได้ประโยชน์ถูกไหมดังนั้นเองตรงนี้สำคัญมากนะครับนั้นสถาปนิกหรือวิศวกรก็ได้ที่ดูตรงนี้อยู่นะครับ จะต้องเรียนรู้วิธีการทำงานนะที่ให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยแชร์ information ให้คนอื่นเอาไปทำงานต่อได้นะครับโอเคยกตัวอย่างเช่นนะ ผมกดสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับง่ายๆนะ แล้วลากออกไปครับพิมพ์ 4,4 นะครับ 4,4 เนี่ยปกติแล้วนะสมมติถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโครงเหล็ก ถามว่าโครงเหล็กเนี่ยยาวกี่เมตร ผมก็วัดได้ง่ายมากครับ โดยการคลิกขวานะกด entity info ต่อไปนี้นะครับขอบ 4 ขอบเนี้ยจะเรียกว่า entity information ก็คือ info ครับนั้น entity information ก็คือข้อมูล information ของ entity ที่ชื่อว่า edge ครับ กดปุ๊บเข้าไป จะขึ้นตรงนี้ครับว่า 4 เมตร เห็นไหม4 เมตรครับ โอเค ผมลบ face ออกไปนะครับ แล้วผมคลิกรัวๆนะ ที่ขอบทั้งหมดครับ นั่นคือ entity ทั้งหมดครับ มีทั้งหมด 4 edge ซึ่งไอ้4 edge เนี่ยนะครับนะ4 edges เนี่ย มันคือเหล็กทั้งหมด 4 ท่อน หรือ 4 ส่วน รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 16 เมตร นี่คือ basic ของ SketchUp ครับ เราสามารถทำนี้ได้ครับผมเติม face เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ push pull ขึ้นไปแบบนี้ครับ เอาละคราวนี้ผมจะลบ face ทั้งหมดทิ้งนะครับ มันจะเหลือแต่กล่อง สมมตินี่คือโครงเหล็กนะครับ ที่เราต้องการที่จะทำเป็นบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งแล้วผมลบพื้นทิ้งนะครับ นะเหล็กนี้นะครับก็จะมีตัวนะ เสริมตรงนี้ครับ ทุกครั้งที่เราสร้างเส้นขึ้นมาครับ มันจะมี face ถูกไหมขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค ถามว่าใช้เหล็กทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ คลิกรัวๆครับ คลิกขวาครับ Entity Info Entity มันจะบอกเลยว่ามี 16 edges ก็คือมี 16 เส้นนะครับ 16 ขอบนะ รวมความยาวทั้งหมด 37.84 เมตร นี่คือ basic ของ SketchUp ครับ ง่ายมากๆครับ เห็นไหมนะครับ เอาละผมจะคลิกรัวๆเข้าไปครับ make group เมื่อ make group แล้วนะครับ ตรงนี้คือกรุ๊ปของเหล็ก ใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันจะบอกว่ากรุ๊ปของเหล็กนะครับนะถ้าเราคลิกเข้าไป 2 ครั้งข้างในครับดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนเข้าไปในบล็อก CAD นะครับ เราเลือกทั้งหมดนะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยนี่คือเหล็กทั้งหมด 37.94 เมตร นี่คือ basic ง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาผนังมาใส่ครับ สี่เหลี่ยมครับ ผนังมาใส่ครับ แล้วก็ผนังมาใส่ นี่คือผนังนะ wall ครับ จากนั้นนะครับ ด้านบนผมไม่มีนะเอาออกไป ผมจะเจาะนะครับ ในส่วนที่เป็นประตูนะครับ และผมจะเจาะหน้าต่างด้วย นี่นะครับ ดูง่ายๆนะหลักการเนี่ยดูนะ Quantifier Pro จะมาช่วยมาทำงานได้ง่ายกว่านี้ ทุกคนดูนะครับ โอเค ผมอยากจะรู้ว่าผนังมีทั้งหมดกี่ตารางเมตร อย่าถอดมือนะครับ มันหมดยุคละ คลิกที่ Face ครับ Control ค้างไว้ครับ คลิกที่ Face ครับ Control ค้างไว้ครับ คลิกที่ Face ครับ และคลิกที่ Face เมื่อคลิกที่ Face แล้วนะครับ ไปที่ Entity Info ครับ มันจะบอกว่านี่คือ 4 Face 4 Face นะครับ แล้ว 4 Face นี้ 4 Face นี้นะครับ มี Area ทั้งหมดคือ 48.7 ตารางเมตรครับ เรียบร้อยเลยครับ เรารู้เลยว่ามีกี่ตารางเมตรครับ คลิกรัวๆครับ Make Group ตอนนี้ผมรู้เลยว่าเหล็กนะครับ มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 37.94 เมตร และ face ครับ รู้เลยครับว่ามีเท่าไหร่ครับ มีทั้งหมด 48.7 ตารางเมตร นี่คือ basic ของ SketchUp นะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้ในการถอดปริมาณวัสดุได้ ซึ่งมันดีนะครับ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถ report ได้ มันไม่สามารถ report ได้ ความยาวน้ำหนักปริมาตรราคาต่างๆเนี่ย มันไม่สามารถจะทำฟอร์มออกมาได้นะครับ ดังนั้นเอง Quantifier Pro จะมาช่วยยกระดับครับ ถ้าทุกคนเห็นภาพนะว่าเฮ้ยเราทำงานปุ๊บเราควรจะมี report วัสดุให้ลูกค้าด้วยให้เพื่อนเราด้วย ให้เพื่อนร่วมงานเราด้วยให้คนที่ทำงานต่อจากเราไปด้วยนะ นั่นคือกระบวนการทำงานที่เรียกว่า BIM Information ด้วย โมเดลคือ BM นะครับ Building Model BM อย่างเดียวเนี่ยยุคนี้มันไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยแบบว่ามีอะไรอะ มีการส่งต่อข้อมูลอย่างเงี้ยนะคืออย่างเงี้ยมันมีแต่ BM อย่างเดียวแล้วเราจบแค่เนี้ยแล้วคนอื่นเอาไปต่อครับมันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันไม่มี information ดังนั้นเองเนี่ยเอา BM นะครับมาบวกกับ I นะครับ B ออกซ้าย M ออกขวาเอา I เข้าตรงกลางนะกลายเป็น BIM เราสามารถที่จะนะยกระดับการทำงานของเราเองนะแล้วโมเดลเราจะมีมูลค่ามากขึ้นนะครับคนอื่นจะว้าวเลยดังนั้นเองเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับเรามาดูเลยหลักการนะ Quantifier Pro เข้ามาทำงานนะครับยกระดับเป็นไงได้บ้างนะ Easy and Fun นะครับวิศวกรสถาปนิกนะครับลองดูเลยนะทำได้ทุกคนครับ